จงดูอย่างมีความสุข งดดราม่า งดเครียดนะคะ จุ๊บ
Position.
โอ้โห
Stand up together ไม่ว่าใครจะเป็นยังไงจงจำเอาไว้ก็ beginner Stand up right away ไม่ว่าใครๆจะเป็นยังไงมันไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลย Stand up together ไม่ว่าใครจะเป็นยังไงก็จุดเริ่มต้นก็ beginner Stand up right away เชื่อมันเอาไว้เชื่อมันเอาไว้ลมแรงกับเราลุยได้เลย หรือไม่ ไม่รู้ไม่เห็นเราไม่ต้องไป
สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะแต่วันนี้นะคะมาพบกับคำศัพท์ที่เป็น คำศัพท์ประจำรายการเราเลยนี่คือสโลแกนของเราค่ะหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะคะ นั่นก็คือคำว่า
จะปั่นไปเราจะปั่นไปไม่ยอมแพ้รถเมล์สาย8เขิน
ไปดูตัวอย่างกันค่ะ อันนี้คือการเฟ้นหาหนุ่มสาวหน้าใหม่ที่จะมาเป็นพรีเซนเตอร์ น้องคนสวยเชิญ
จากจุดนี้ผ่านทางรถไฟ4 ชั่วโมงแป้งเอาไม่อยู่หรอก
ทีมงานทำไมทีมงานไม่ brief น้องอะ brief เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยงงว่ะเฮ้ยเฮ้ยงงเลยอะทีมงานไม่ brief น้องอะนี่ผมพูดกลับนะผมไม่ brief น้องเหรอ พี่ไม่ซีเรียสนะพี่ไม่ซีเรียสพี่แค่อยากได้คนอินอินอินอะ พี่ขอเปลี่ยน mood พี่ขอเปลี่ยน mood พี่ขอ real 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 พี่ชอบงาน real
Exit Roll On ทางออก Exit
Oh yeah!
กายใกล้ทุกครั้งอย่างมั่นใจ
โอ้โห อึ้งเลยนะเมื่อกี้โอ้คิดได้ไงอ่ะเฮ้ยนี่เจ๋งว่ะคุณเจ๋ง เนี่ยเจ๋งรู้เปล่าเดี๋ยวติดต่อไป ไปได้แล้วไปเสียเวลาผม มันต้องพูดให้เขาได้กลิ่นนี่เฮ้ยก็ได้ให้คนดูเขาได้กลิ่นพูดให้เขาได้กลิ่นนี่เฮ้ยโอ้โหอะไรอ่ะ คุณคิดว่าทำอะไรที่คนอื่นเขายังไม่ทำแล้วของคุณทำแล้วของคุณเจ๋งอ่ะฮะอะไรเชิญ
ยาย
เล่น ดมเองด้วย
หวานกลิ่นหวานมาก ชอบ
ชอบน้ำหอม ชอบน้ำหอม
เฉียบเฮ้ยเด็กคนนี้มันมีพรสวรรค์นะเฮ้ยมันรู้ detail อะ
อยู่ตรงนี้ ชีวิตดีเมื่อมีแกร็บ
มันได้ว่ะคนนี้มันสุดว่ะ มันโคตรได้อะ มีอีกไหมมีอีกไหม
สวัสดีค่ะ เนย BNK48 ค่ะ
สวัสดีดูมี character ว่ะ
เนยทั่วไปถ้าร้อนจะละลาย แต่เนยคนนี้จะไม่ทำให้ you cry I love you.
ขอแบบ มีคำว่าของแท้เช่น คิดไม่ออกเอาเลยโซโล่เลยน้องพี่ยกตัวอย่างให้ไม่ได้คิดไม่ออกโทษทีมาเลย
สวัสดีค่ะ เนย BNK48 ค่ะ เนยของแท้ต้องหิวข้าว หิวข้าว หิวข้าว
เฮ้ยบ้าไปแล้วคิดได้ยังไง มันสุดมากอะน้องคนอื่นเขาไม่ทำกันนะเนี่ยอย่างเงี้ยโอ้โหใหม่มากๆน้องคือพรีเซนเตอร์คนใหม่
不了我的美，在这是你的帅哥，你的关键讲讲我肉肉肉不要。